เอ่อป้าชื่ออะไรครับ
ชื่อลำดวน
ครับผม
ลำดวนชื่นชม
ครับผมอายุเท่าไหร่ครับเนี่ย
อายุเจ็ดสิบเจ็ดสิบเก้าแล้ว
เจ็ดสิบเก้าแล้วโอ้ยังแข็งแรงอยู่เนาะ
เจ็ดสิบเก้า
ครับ แล้วอยู่บ้านหลังนี้มาตลอดเลยใช่ป่ะครับ
อยู่บ้านหลังนี้มาตลอดเลยแต่เล็กเลย
ตั้งแต่ ตั้งแต่เด็กตั้งแต่เกิดเลยอะไรเงี้ยครับ
เออ
แล้วเอ้ยผมเห็นบ้านที่เนี่ยมันแปลกตาก็คือมันเหมือนเป็นทรงแปดเหลี่ยมเลยสักอย่างหนึ่ง
แปดเหลี่ยม
แปดเหลี่ยมใช่ไหม
ค่ะ
ใครเป็นคนสร้างอะครับป้า
พ่อพ่อเทพ
ครับสร้าง
พ่อเทพปวงจิต
ครับสร้างนานหรือยังครับเนี่ย
สร้างได้เจ็ดสิบกว่าปีแล้วเนี่ย
เจ็ดสิบกว่าปี
เดี๋ยวก่อนเจ็ดป้าได้เจ็ดสิบห้าปีละ
เจ็ดสิบห้าปีตั้งคือตั้งแต่เกิดมาคือป้าก็เห็นเลย
เออ เออเห็น
อืม
ตัวเล็กๆอยู่อะพอสร้าง
ครับ สมัยนั้นคุณพ่อทำงานอะไรอะครับ
ทำล้อ
ล่อคืออะไรอะครับ
ทำล้อล้อเกียนเนี่ย
โอ้ทำล้อเกวียน
เออ
อ๋อ
ทำล้อเกียน
ก็แสดงว่ารู้จักแหล่งไม้รู้จักอะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับ
ค่ะ
คือผมผมเห็นแล้วบ้านเนี้ยแปลกมากแปลกตามากคือไม่เคยเห็น
อ่า
คือ ทรงมันคล้ายๆกับเป็นมุกหน้าบ้านเหมือนทรงโคโลเนียลแต่ว่า ถ้าเป็นทางล้านนาเนี่ยผมไม่แน่ใจว่าเขาจะเรียกอะไร <laughs> สมัยนั้นนะเนาะ
เออ
ครับอันนี้อันนี้พาผมขึ้นไปชมได้ใช่ไหมครับ
ได้
ครับเดี๋ยวผมขอขออนุญาตขึ้นไปดูหน่อยนะครับพาผมไปดูหน่อยครับ
ค่ะ ไปจะขึ้นไปดูโบสถ์นะ แข้งขาก็จะดีเลยจอยเลย
ป้านี้ อันนี้ทำเองเหรอครับ
ไหนนั่นนะ
เนี่ย
ไอ้มิดเอาเฮ้ย
อ๋อ
คนงานบ้านป้าหมีไง
โอ้สวยสวยมากเลยเนาะ
เออไอ้มิดไปแล้ว
อืม ครับ สวยมากเลย
ก็เลยเอาไปดูต่างหน้ามันนั่นนะ
ครับ <laughs> อ๋อเขาไปแล้วใช่ป่ะครับ
ไปแล้ว
ครับ คุณป้าก็เดินแบบนี้ทุกวันเลยเนาะ
ไอ้เรื่องที่ทุกวันน่ะ
อืม อ๋อ ครับ ไอ้ส่วนข้างหลังนี่คือต่อเติมทีหลังใช่ไหมครับคุณป้า
ต่อเติมที่หลัง
อ๋อโอ้จอยกว้างอยู่เนาะ
อาจจะนั่งไหม
กว้าง นี่ไอ้ฝาผนังนี่ก็ไม่สักใช่ป่ะ
ไม่ซักหมดเลยอ่ะบ้านห้ลังนี้นะ
ไม่โอ ไม่สักอันนี้ประตูนี่ก็ไม่สักนะ
ไม่ซัก
อืม
แต่บ่ได้ย้อมสีให้มันเหมือนเทียบกันไปเนี่ย
ครับ เป็นธรรมชาติดีอะครับ
อ่า
ดูหน้าตรงหน้าต่างดูผนังเป็นไม้สักหมดเลย อันนี้นี่คือน่าจะเป็น อันนี้คือหลังนี่คือทำทีหลังไอตัวแปดเหลี่ยมข้างหน้า
อ่า
ครับ
ทำก่อน
ตรงตรงไหนที่ป้าบอกว่าเคยเป็นยุ้งข้าวอะครับ
ตรงเนี้ยยุงข้าวอ่า
ตรงนี้เลย
ยุงข้าวแล้วนี่ห้องครัว
ทำไมเอา
อันนั้นเป็นจานไปเนาะ
อ๋อเป็นชาน
เออจานไปแล้วตอนนี้ก็เป็นจานนี่บันไดขึ้นนี่ห้าขั้นนี่
ครับ อืม
บันไดขึ้นนี่นะห้าขั้น
แสแสดงว่ายุ้งข้าวนี่คืออยู่บนบ้านเหรอครับ
อยู่บนบ้านสุข้าวใหญ่นะติสารนั่นนะ
อยู่ติดบ้าน อ่าฮะอ๋อ ทำเออผมก็เพิ่งเคยเห็นนะแต่ว่าคนทางทางอีสานหรือทางบ้านผมอะนะก็คือ ยุ้งข้าวเขาจะแยกจากตัวบ้าน
เออนี่บ่แยก
อันนี้ไม่แยกคือเอาไว้ในบ้านเลย
เออ ไว้ในบ้าน
แค่เอาผนังกั้น
แค่ผนังกัน
อ๋อ อืมสวยมากเลย
นะ
แต่ผมพาผมขอขอดูอันนั้นหน่อยนะครับ โอ้โหจอยสวยมากเลย ให้ดูตรงนี้ตรงไม้ ไม้ข้าวไม้อะไรเนี่ย
อ่า
เครื่องเครื่องตรงเนี้ยคือแบบ เขาตีแฉกออกมาตามตามเหลี่ยมของของ
อ่า
หลังคานะครับ สวยมากเลย อันนี้เปิดไฟตรงไหนนอนนี่ อ่าไม่ใช่
ไฟไฟตรงนี้
ครับ ผนังบ้าน ผนังบ้านนี่ก็เป็นเก่าๆดั้งเดิมเลยเหรอครับป้า
เก่าๆดั้งเดิมเลย
โอ้ เป็นไม้แผ่นใหญ่ไม้ประมาณ สิบ สิบนิ้วได้นะ ประมาณสิบนิ้วแปดนิ้วสิบนิ้วอ่ะได้ อืมแล้วก็ข้างบนก็จะเป็นช่องช่องระบายอากาศได้นะครับเนี่ยจนดูระแนง เป็นดูระแนงนะครับ ส่วนไม้เครื่องเนี่ยเครื่องตัวนี้เนี่ยจอยดูเครื่องตัวนี้นะ เนี่ย คือเขาตีแฉกตาม
ตามกลม
ตามมุม ตาม
ตามมุม
ตามมุมของของบ้านนะเนาะ
อืม
อืม
แต่วันนี้บ่ล้มนี่ทุกข้างล้มล้มอย่าเขาเนี่ย
อ๋อ แสดงว่าป้านั่งชอบนั่งตรงนี้รับลมใช่ไหมครับ
เออชอบนั่งจะละนั่งตรงนี้นั่งตรงนี้นะ
อ๋อ มีมีที่นอนด้วย
เออไม่เป็นไรผ้าทั้งนั้นเลย
อืม อ่ามีที่นอนนี่คือรับลมตรงนี้ได้เลย
เออ เออได้เลย
อ๋อ อันนี้เป็นระแนงแบบ ลมโกรกได้เลยใช่ไหมครับลมเข้าได้เลยใช่ไหมครับ
ใช่
อืม แต่แต่แนวคิดนี่เราไม่แน่ใจเนอะว่าพ่อพ่อเขาได้แนวคิดไอเดียมาจากตรงไหนใช่ไหมครับป้า
อ่า
อืม
เดี๋ยวล้มเวลานี่ล้มมา
ไม้แบบผมดูไม้แล้ว นานมากเลยนะดูแล้ว
ไม่แผ่นใหญ่ๆไม่สักหมดเลย
นี่ ไม้พื้นนี่ก็เป็นไม้สัก นี่ก็สักสักหมดเลยอ่าอันนั้นไม่ใช่
อันนี้ไม่แดง อันนี้ไม่แดง
ฝั่งนู้นไม่ใช่แต่อันนี้อันนี้ไม่สัก
ไม่ซัก
ครับ
เนี่ย
อืม
ป่ออยู่ฮะนะในฮะที่คนสร้างเนี่ย
ไหนครับอ๋อ
เนี่ย เออบ่หันกาดจ้อย
ครับ
บ่หันทีเนาะ เดี๋ยวก่อนเปิด
อืม ครับ คุณพ่อ
อ่านี่แม่
ครับ
นั่นปอนั่นตา
ครับ
เนี่ยคนเนี้ยสร้าง
อ๋อคนที่สร้าง
เออ
เป็นเป็นช่างทำล้อเกวียนด้วยใช่ไหมครับอ๋อ
เออ อันก็
อันนี้เป็นแม่นะครับอันนู้นเป็นพ่อนะครับ
อืม
ไม้พื้นแผ่นใหญ่มาก
เดี๋ยวนี้จีมีแล้วนะไม้แผ่นใหญ่อ่ะ
หายากแล้วครับ
เออ
หาหาไม่ได้แล้วครับ บ้านหลังนี้ป้าอาศัยอยู่กี่คนครับเนี่ย
อันนี้นะค่ะแต่ก่อนก็มีหลายคนค่ะเขาลงเขาไปทำงานหมดเนาะ
ครับ ครับ ครับ
เหลือสองคนตายาย
เหลือสองคน อ๋อ คือลูกๆหลานก็แยกกันไปทำงานใช่ไหม
เออทำงานอยู่กรุงเทพกันหมดแล้วเดี๋ยวนี้
ครับ
หลานก็อยู่ <laughs> เชียงใหม่คนหนึ่ง
ครับ หลังคานี่ยังดั้งเดิมอยู่ไหมครับ
หลังคาดั้งเดิม
ที่เป็นสังกะสีเนี่ยใช่ไหมฮะ
สังกะสี
ครับ ให้ให้ดูตรงนู้นอ่ะจอยแบบ ดูไอ้ตัวข้างบนอะ เห็นไหมเขาเขาไม่ใช่มีเสาขึ้นไปนะเขาจะเป็นไม้อ่ะ สวยมากเลย
มันไม่ค่อยมีตะปูนะมันเสียบเสียบเสียบเข้าไป
อ๋อ เป็นเป็นเข้าเข้าลิ้นเข้าสลักอย่างนี้ใช่ไหมครับ
เออเขา เขาใจไหมเนี่ย
อันนี้นี่นี่จอยมาดูอันนี้เป็นหลักขอโทษนะครับคุณป้า
ค่ะ
นี่อันนี้เป็นช่องที่สำหรับเข้าสลักสมัยก่อน
เออใจละ
ใช่เป็นเข้าอ่าไม้สอดเข้าไปคานสอดเข้าไปแล้วก็ตีสลักตีลิ่ม
เออ เนี่ยเอาไม้ไม้เอาไม้บ้านสองหลังมาแปลงเป็นบ้านหลังเดียว
ครับอ๋อ
ก็เลยเจ๊เอแต่ก่อนเนี่ยไม่สอดเข้าไป
ครับ เจาะทะลุเลย
เจาะทะลุเลย
นี่ เยอะเลย ไอเดียดีมากเลยดีไซน์บ้านสวยมากเลย
<laughs> บางคนเขาก็ เห็นมาตั้งนานแล้วเขาบอกกันเนาะ
<laughs> ครับ
บางคนก็ว่าเออ ยังไม่เห็น เมื่อวานนี้ก็มา
ครับ อ๋อมีคนมาดูเหรอครับ
มาจากกรุงเทพ
ครับ
ไปดูพระหลวง
ครับ
วัดพระหลวงแล้วก็มีป้ายที่วัดพระหลวงเนาะเอ๊ะบ้านหลังนี้มันอยู่ไหนตามมาตามมาก็เอารถไปไว้นนก็เดินมา
หน้าต่างโบราณหน้าต่างเก่า
ป้าเรากูเตือนนี่มันเป็นอย่างที่
นักศึกษาเหรอครับ
นักศึกษาแล้วก็นะอย่างก็
ตอนนี้
นังนักศึกษาอย่างว่าในกรุงเทพมามาก็ ขึ้นมันขึ้นมาสบายเนาะมันเหนื่อยมามันก็นอนกันเต็มเลย <laughs> กลางวันนะเออ
เออ <laughs> นอนตามพื้นตามอย่างเนี้ยนะครับ
นอนกันเออนอน
เพราะว่าเขา
นอนเล่นเนี่ย
ครับ
ทำความสะอาดดีแล้วไงเห็นบ้านมันสะอาด
เออ
ร่มร้อนอยู่
แล้วก็อยากนอน
เออ
นะ
เนาะ
เออ
แล้วลมมันก็เข้า
เออ
แล้วปีนี้มันฮอดแล้ว
ครับ
เปิ้นว่ากะ กรุงเทพเปิ้นเลยไปละเปิ้นก็ก้อยก้อยขี่รถมาเปิ้นก็เอารถไปจอดหน้าบ้านป้าแอว แล้วก็กลับมา กลับมากระดังอยู่พื้นเฮียนน่ะเปิ้นก็ถ่าย เปิ้นว่าไม่เห็นไหนเลยเปิ้นว่า
อืม
เออมันแปลกดี
ใช่ตรงมุกเป็น ปกติที่เขาทำก็คือจะเป็นแค่มุกหน้าบ้านเป็นอะไรอย่างเงี้ยที่เป็นทรงแปดเหลี่ยม
เออ
แต่นี่คือตัวบ้านเลย
แต่ แต่คุณตาตะกอนนะคุณตาตะกอนเปิ้นมาอู้นะเปิ้นอย่าแปลงบ้านนะบ้านมันมีสองหลังหลังใหญ่นะที่อยู่ข้างไว้นะ
ครับ
เปิ้นก็ไปย่าล่ออยู่พี่โลกเจ้าก็ ย่าล่ออยู่พี่โลกทีนี้เปิ้นก็ไปหันใส่เปิ้นว่ามาอู้กับแม่
ป้าหันหน้ามาทางผมนะ
ไปดูไปดูบ้านดูหม้อหม้อบ้านหลังนั้นจันหม้อหาเอามาแปลงเนาะนี่นะ ก็นี่ก็ ทีนี้ก็ ตาก็ว่าเออดีเหมือนกันเอาป้ากันไปดูอีเนี่ยไปดูก็ พอดีว่าไปเจอใส่ อืมแม่ก็ว่าเออตามใจบนว่าบ้านเฮาทั่วไปนี่แปลงเหมือนกันหมดเลยมันบ่งามบนว่า
มันไม่แปลกตา
มันบ่แปลกตา ก็เลยมา
อืม
เอามาสร้างข้างแรกนะมุ้งตองตึงนะ
โอ้
อืมมุ้งตองตึงนะ
สวยนะ ครับ
บ่มีเงินอ่ะเงินหมดอ่ะมุ้งตองตึง
ครับ
กะเลื่อนมามุงค้า
ครับ
มุงค้ากะ พอดี เนี่ยลอกอ่ะเขาเอาเล็กมาส่งปู่เจ้าเอาเล็กมาส่งปู่เจ้าเฮือสังกะสีมา ก็มาตัดใส่ ปอหมอพรนี่มานั่งเฝ้า กี่เขาไงก็มานั่งเฝ้าดู
ครับ
ดูว่าตัดจะได้ ปอหมอพรนี่
นั่ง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 ลง ก็อีตัวนี้
แล้ว
นั่งนั่ง
แล้วตอนที่มุงตองตึงนี่ใช้อ่าหมายถึงว่าอายุของตองตึงนี่นานแค่ไหนครับ
โอ้บนานสองปี
สองปีก็เปลี่ยน
เออสองปีก็เปลี่ยนเป็นค้าละจากค้ากับบ่มีละ
ครับ ครับ
เปลี่ยนละ
ขาก็อยู่ได้ไม่นานเหมือนกัน
เออ
ประมาณสองปีเหมือนกัน
เจ๊เจ้าเจ๊เจ้าเขาเอาเล็กมาให้ปอแปลงล่อไง
ครับ
เขาก็มาดูว่า อย่างนั้นเป็นอย่างนั้นเขาก็เอาสังกะสีมาให้
เอามาให้เลย
เอามาให้
ให้ก่อน
มาให้ก่อน
เออใจอย่างก่อน
อ๋อเพราะว่าเพราะว่าเราเราทำล้อให้เขาอยู่แล้วใช่ไหมครับเราทำล้อส่งเขาอยู่แล้ว
เออ นั่นน่ะ
อ๋อ
ใจเล็กเขาเนี่ย
ครับ ก็เลยได้โอกาสได้ทำสังกะสีทำอะไร
เนี่ยรอ เออ แต่เดี๋ยวนี้สังกะสีมันก็บอกค่อยดีไปละ
ครับแสดงว่าตอนนั้นที่ที่คุณพ่อทำนี่ก็คือหมายถึงว่าเกิดจากไอเดียที่ว่าถ้าทำบ้านเหมือนชาวบ้านทั่วไปเนี่ย
เออ
มันมันก็เหมือนกันหมด
มันเหมือนกันหมดอ่ะ
ใช่มันจะไม่แปลก
อืมบ่แปลก
คือพ่ออยากได้ความความเด่นตรงนั้นความแปลกตรงนั้นใช่ไหมครับก็เลยทำแปดเหลี่ยมเลย
อ่าใจ ทำแปดเหลี่ยม
ซึ่งเป็นตัวบ้านเลย
เป็นตัวบ้านแต่ข้างล่างนะ
<laughs> ครับ
ข้างล่างนี่ที่ไปดูมานะ
ครับ
พ่อบอกว่าข้างล่างเขาจะเป็นกระจกไง
อ๋อ
ข้างล่างเขาจะเป็นกระจก
ครับ อืม
ที่พิษณุโลกนะ
ครับอ๋อไปดูตัวอย่างมาด้วย
อ๋อดูตัวอย่างอ่ะ
ครับอ๋อ คือได้ไอเดียมาว่าว่างั้นครับอืม
อ่า
ก็เลยมาได้เด่นที่นี่หลังเดียวเลยทั้งหมู่บ้านเลย
เออเออก่อนก่อนจะตายนะแกก็บอกนะอย่าไปลื้อนะบอกนะ
อืมแกรักของแกเนาะ
อย่าไปลื้อของปอ
ครับ
เก็บไว้
ครับ
ก็เก็บไว้ทุกวันเนี่ย
ครับอืม ก็ได้อยู่อาศัยจนถึงทุกวันนี้
อืมใจ
ก็ ผมเชื่อว่าน่าจะน่าจะ เกินเจ็ดสิบห้าแล้วใช่ไหมครับ
เจ็ดมันประมาณเนี่ยเจ็ดสิบกว่าปีเนี่ย
ครับอืม ถือว่าสวยมากแล้วเนื้อไม้ดีมากครับเนื้อเป็นเนื้อไม้เก่าเนื้อไม้แบบที่แข็งมาก
อ่า อ่าไม่เก่า
ครับ อ่าหลังนี้ก็ใช่มั้งครับเนี่ยเพราะว่ารู้สึกดูจากฝาผนังแล้วน่าจะเป็นไม้เก่า
นี่ไม่โอ้ซื้อตั้งนานละ
ครับ เพราะว่าเห็นแล้วเหมือนกับเป็นฝาไม้เก่า
ซื้อไว้นานนานแล้วก็เพื่อจะมาทำ
อืม
หลังเนี่ย
ครับ พื้นพื้นก็ใช่ใช่ไหมครับพื้นนี่เป็นไม้เก่าไหมครับ
เออนี่นะไม่ ไม่ไม่เหมือนกันอะนี่นะแต่มันนานเนาะซื้อมานาน
อืม ครับ
เพิ่งมาแปะมาทำนี่ได้ สิบกว่าปีละ
ครับโอ้สิบกว่าปีแล้วก็ถือว่านานละ
นี่นะ เออ
อืม สวยสวยมากเลย ถ้าถ้าสมมติว่ามีคนเขามาขอดูก็มีมาบ้างใช่ไหมฮะ
มี
มีมาเรื่อยๆอย่างนี้ใช่ไหมครับ
เรื่อยเลย
อืม
เก็บตังค์มันจะมีธนาคารเนาะแต่ก่อนเนาะ
เก็บยังไงอะครับ
เนี่ยรู้เสาเนี่ย
รูเสา
รู้เสาที่ข้างบนตะกี้เห็นเนาะ
ไอ้ที่มันเป็นช่องๆเนี่ยนะครับ
เออทีนี้ก็ รู้เสานี่นะเก็บตังค์ไว้ แล้วก็เอาไม้แปะไว้
ครับ โอ้ <laughs> เอาไม้แปะเลย
เออถ้าเป็นสตังค์เหรียญตังค์อย่างนี้ก็ใส่บอกไม้สางเนี่ย
<laughs> อ๋อ
ใส่กระบอกไม้สางไว้
คือเอาซ่อนไว้
เอาสอนไว้ บนบ้านเนี่ย
อ๋อ ครับ
จะมีใครเนี่ย ถึงมาสร้างบ้านหลังนี้ได้เนี่ย
<laughs> ครับเก็บซ่อนไว้ซ่อนไว้หลายๆจุดนี้เหรอครับอ๋อ
อ๋อ
เออแปลกดี <laughs> คือสมัยก่อนธนาคารเขายังไม่มีอะไรมากมายเนาะ
อ๋อ อืมบ่มีธนาคารนะ
ครับ ก็ก็ก็น่าจะเป็นอย่างนั้นจริงๆแล้ว
อ๋อ
เขาก็งงว่าทำไมมีรูอยู่ตรงนั้น <laughs> อยู่
แล้ว เอ่อ
บอแต่ก่อนมันมันมีแล้วงูเสาเขาเอา
ตรงเสาแค่สอง
รู้
ไม้เอาไม้หล่อนเนาะ
ที่ไม่ข้าวไม่อะไรมาสอนไง
เออ บ่ฮู้ที่เก็บไหนก็มันมีรู้มันก็เอาใส่
ใช่
ตีปิดไว้
โอ้